I only call you when it's 5:30. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวอีเวนต์ นะครับก็รอบนี้มันก็ได้มีการอัปเดตจี้เข้าใหม่เข้ามานะมันก็คือจี้บอลลูนปีศาจนั่นเองนะค่าพันทางคูณ4กับการสลายการนางฟ้านะ ผมว่าถ้าตามตรงนี้ผมว่ามันเป็นจี้ที่น่าหามากเลยนะโอเคผมว่าเรามาอ่านความสามารถพิเศษของบอลลูนปีศาจกันดีกว่านะครับ บอลลูนปีศาจนี้เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส 58% เพิ่มค่าพันทางคูณ4 4เท่าอ่ะหรือคูณ4นั่นเองนะแล้วก็โอกาส 80% สลายการนางฟ้าของฝ่ายตรงข้ามบนแลนด์มาร์คของฉัน1ครั้งก็คือ นางฟ้าที่ได้มารอบแรกอ่ะคือ 80% เลยต้องบอกว่าโอกาสการสลายการนางฟ้าใบแรกของฝ่ายตรงข้ามหรือแบบ ของเราอ่ะเอ้ยจะพูดยังไงดีวะ <laughs> ก็นั่นแหละก็คือสลายการนางฟ้า80% 1ครั้งนั่นแหละใช้ได้ครั้งเดียวนะสำหรับตรงนี้ถ้ามันติดนะถ้ามันติดก็ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้ามันมีการนางฟ้า2ใบแล้วก็แย่แค่นั้นเองแต่มันก็ไม่เป็นไรนะผมว่าครั้งเดียวก็ถือว่าหนักหนาพอสมควรแล้วนะครับผมว่าจี้นี้เป็นจี้บอลลูนปีศาจที่น่าหาค่อนข้างที่จะน่าหามากๆเลยนะครับสำหรับจี้บอลลูนปีศาจจี้นี้เพราะมันมี combo อยู่ภายในตัวไงถ้าคูณ4ติดเราก็เล่นตัวสายลมละลาย สายลมละลายหนักๆอ่ะแล้วถ้าแบบเรามีจี้ชิ้นนี้อ่ะคูณ4แล้วก็มีสลายการนางฟ้าในแลนด์มาร์คแบบภายในจี้ก็ถือว่าเป็นจี้ที่ค่อนข้างที่จะโคตรดีเลยนะครับสำหรับจี้ชิ้นนี้นะครับโอเค ผมว่ามีอะไรให้ดูอีกเปล่าเนี่ย แค่นี้ก็ถือว่าอีเวนต์นี้เป็นจี้ที่ดีนะอ๋อข้อเสียก็คือไม่มีการรวมนะครับ ไม่มีการรวม แถมเราก็จะไม่ต้องไปสนใจไอ้พวกแบบ แต่มันเหมาะสำหรับเล่นเก็บเพชรกับเล่น 1-1 มากกว่านะครับมันไม่เหมาะสำหรับพวกไปเล่นแบบ 1-5 เงี้ยเพราะจะได้ไม่ต้องเอาสลายออฟไปไงแต่ก็แล้วแต่อะแต่ถ้าสำหรับคนที่มีตัดนางฟ้า75ออฟอะมันก็ดีกว่าอยู่ดีนะครับเพราะมันสามารถตัดได้หลายคนต่อให้เปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่าแต่ถ้าคนมีออฟตัด เท่าไหร่วะ75 80นี่ก็ ดีอะดีกว่าเยอะแยะ <laughs> อันนี้มันสำหรับการแบบตัดครั้งเดียวไงแต่มันใช้ได้ใน 1-1 ค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็หมดเก็บเพชรนะครับ โอเค ลูกอมดาวก็ 4,000 นะครับโอ้ 4,000 เลยเหรอในการซื้อนะ แสดงว่า เกมนี้มันเห็นจี้นี้แม่งโคตรมีคุณค่าแน่นอน โอเคเดี๋ยวผมขอใช้คะแนนเขาเรียกว่าคะแนนของขวัญในการสุ่มให้หมดดีกว่านะของผมมันเหลือไง เฮ้ยแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอเบาเสียงลงก่อน ค่อนข้างที่จะดังนะ ขอประมาณนี้แล้วกัน โอเค เหลืออีก5ของขวัญนะครับ อันนี้เปิดเฉยๆนะ ผมก็ไปลองเปิดในของขวัญแล้ว แบบกล่องจะพูดยังไงดีวะ กล่องที่ผมเก็บกักตุนไว้ในของขวัญไง แม่งคือเปิดไม่เจอเลยนะ วัตถุดิบอะผมก็ว่าน่าจะค่อนข้างที่หายากอะขั้นต่ำก็ประมาณ 4,000 5,000 แหละปกตินะ แต่ถ้าคนโชคดีก็ถือว่าจะได้ไวหน่อยครับ โอ้โห ในการที่เราจะหาแล้วก็หา ยากนะ บอกได้คำเดียวว่ายากเลยนะครับ คือเราต้องหาลูกโป่งปีศาจให้ครบ3ใบแล้วถึงจะแลกอันนี้ได้ แต่ก็อย่างว่านะครับ เพราะมันเป็นจี้ที่ค่อนข้างที่จะโคตรดีอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าโคตรดีหรอก เต็ม10ผมให้8จี้มันอยู่ในระดับนี้เลยนะ ผมให้มันระดับมันโคตรสูงเลยนะสำหรับจี้อย่างนี้ โอเค แล้วถ้าเรามีอันนี้อันเดียวเราก็สามารถเอามาแลกพวกนี้ได้นะ แต่ก็แย่อยู่ดีอะเกลือนะ ผมบอกเลย คือผมเคยทำภารกิจพวกนี้แล้วผมเคยเอามาแลกพวกตรงเนี้ย คือแม่งมันแทบจะแบบเป็นไปไม่ได้เลยอะที่จะได้แบบ4 จี้ขั้นบนอะคือแม่งมันให้ขั้นต่ำตลอดอะมันให้5จี้แรกก่อนตลอดอะมันแทบจะไม่ให้มีจี้ขั้นบนแล้วไง แล้วจี้ขั้นต่ำขั้น5แรกเนี่ยตรงนี้แม่งมันก็ไม่ได้ใช้ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนะ อันนี้ก็ยังดียังพอเล่นได้ แต่แบบอันอื่นมันก็เล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไง ผมก็เลยว่ามันไม่คุ้มนะถ้าคนมีเพชรน้อย มันไม่คุ้มอย่างผมเนี่ยมีเพชรประมาณ 1,100 มันก็ไม่คุ้มที่จะหาแล้วครับ ในการที่เราจะหาอันนี้เราก็ต้องหา A บวกนะ หา A บวก2ใบ ไม่พออีก ในการที่เราจะหา A บวกอันนี้เราต้องหา A นี้3ใบอีก ก็รวมๆอะเท่าไหร่อะ2 4 6 คือเราต้องหา A บวก6ใบอะ หา A บวก6ใบ เอา6ไปคูณเท่าไหร่วะ2 4 6 6 6 36เฮ้ย มันเยอะเกินไปวะ ไม่ใช่หรอก 6 6 1 6 6 2 2 6 3 18 18นะ18มันมี3 18เราต้องหา A ทั้งหมด A วิญญาณอันเนี้ย18 18 G นะ เพื่อเอามาแลกอันนี้แล้วก็มาแลกอันนี้ให้ครบเลย18นะ ก็หานี้ก็3เฮ้ย 6G 6G นั่นเอง มันก็ไม่เท่านั้นนะมันก็เยอะ ก็นะ ก็ตัดสินใจกันเอานะครับ ว่าจะหาไม่หา มันก็จำนวนค่อนข้างสูง แต่ถามว่าจี้ดีไหมก็ถือว่าดีนะครับ อีเวนต์ผู้ชนะพิเศษชนะอะไรวะเนี่ย ชนะทุกวันและรับของรางวัลสุดพิเศษ อีเวนต์ผู้ชนะพิเศษหาได้จากไหนอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยไปอ่านแล้วกันนะ อันนี้ก็ชนะ triple ก็จะได้ลูกบาศก์เพชรเล่นรางวัลครั้งที่5จะได้ผงเอจีอันนี้นะก็ดีนะ tourist ก็จะได้ลูกบาศก์ตำนานไป ชนะลายก็จะได้สุ่ม2อันนี้ไป ก็ประมาณนี้นะครับ แชมเปี้ยนก็ยังอยู่ โอเค ผมว่าเราไปอ่านประกาศกิจกรรมดีกว่าว่ามีอะไรนะ โอเคนะครับ ก็มีอะไรเอ่ยปุ๊บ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 ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ปึ๊บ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 ไม่มีนะ นี่ไง อีเวนต์ผู้ชนะพิเศษ จากการชนะแผนที่ใดก็ได้1ครั้งต่อวันในช่วงเวลากิจกรรมจะได้รับสูงสุด4ชิ้น แล้วทำอะไรได้ challenge ก็คือแสงแห่งเกียรติยศระยะเวลา ก็คือวันที่15เดือน5อ๋อ ก็น่าระยะเวลาไงก็น่าจะหมดแล้วมั้งก็อีกไม่กี่วันเฮ้ยอีกประมาณ12 13 4 15รวมวันนี้ก็4วันนะครับก็หมด ก็อ๋อมันคือ orb พวกนี้นี่เองนะมันก็จะมี orb อะไรอะ orb สร้าง landmark 70% สุ่มแล้วก็หลุมดำ 70% สุ่ม แล้วก็เมื่อมาตกอันนี้ก็กระจอกอยู่นะ <laughs> บอกได้ว่าเดี๋ยวผมไม่ใช้ดีกว่ามันก็ไม่รู้ว่ามันกระจอกหรือเปล่าแต่คนที่ถ้าคนเอาไปใช้ได้ก็ถือว่าสุดยอดอะแต่ผมไม่รู้จะไปใช้อะไรไงแล้วก็เมื่อมาถึงเกาะร้าง 80% นะ70สลายนางฟ้าแล้วก็ฟื้นฟูนางฟ้านะครับโอเคแล้วก็มาอ่านอีเวนต์ประจำสัปดาห์ดีกว่านะครับก็มีวันจันทร์กับวันพุธเหมือนเดิมครับโกยเพชรโกยทองแต่กับผมเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้โกยแล้วผมขี้เกียจเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีโกยทองพิเศษก็เวลาบ่าย3ถึง5โมงนะครับในแผนที่อารีนาส่วนวันก็ข้างบนเลยอ่านเอาซะ รวม10วันก็อ่านกันเอาเองนะครับแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะอันนี้ยังอยู่นะอันนี้ยังอยู่แก้ไขบั๊กหมวกดำอ๋อโอเคนะครับอันนี้ก็แก้ไขบั๊กหมวกดำทั้งที่ผมไม่รู้ว่าหมวกดำมีบั๊กอะไรเหมือนกันผมก็ปล่อย <laughs> แล้วกันเพราะผมไม่ได้ทำผมไม่มีไง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์รอบนี้ก็ถามว่าจี้ดีไหมก็ค่อนข้างดีเลยเดี๋ยวผมขอดูผลไม้ก่อนว่าหมดวันไหนวะเดี๋ยวผมจะไม่ได้แลกกันพอดีหมดวันที่26นะครับก็ค่อนข้างที่จะนานนานพอสมควรนะครับสำหรับวันที่26แล้วผมก็เข้าเกมเหรอแค่เข้าเกมก็ได้แล้วใช่ไหมนี่ไงผมชนะผมได้มา1แล้ว ออฟฟับ โอเคเดี๋ยวผมรวมให้ดูเลยว่า มันจะได้อะไร ก็ของดีสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะมีจี้ใหม่กับ ออฟนะกับออฟสำหรับคนที่ชนะผู้ชนะอะไรนี่แหละ ดีสุดแล้วครับ เอาอะไรดีอ่ะ เฮ้ยมันต้องไปรวมดิ ลองเอานี้ดีกว่าวะ ผู้ชนะนะครับอยู่ตรงนี้ฟ้าบ นี่เลยนี่เลยเมื่อกี้เลย ปั้ม100,000เสียไป ก็โห70มันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับมันอยู่ในระดับกลางนะ <laughs> ก็มาสรุปอีเวนต์นี้ก็จี้นี้ผมคิดว่าเป็นจี้ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่เกมมันก็แบบให้หายากเกินแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกยากออกง่ายไงเพราะผมก็ไม่อยากจะสุ่มเท่าไหร่นะครับเพราะเพชรผมน้อยผม ไม่อยากสุ่มอ่ะแค่นั้นเนี่ยเพราะผมว่าสลายของผมก็โอเคอยู่แล้ว 60% หรือ 65 แหละแค่นี้ก็พอใจนะพอใจในสิ่งที่มี คือ เหมือนมันมาช้าไปอ่ะมันก็ยังไม่น่าทุ่มหาแบบสุดตัวแต่ถ้าคนที่มีเพชรก็ผมว่ามันก็โอเคนะแต่แค่เกมมันทำให้หายากเท่านั้นเองแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นส่วนยากแต่ถ้าสำหรับคนไม่ทำก็มีอีก challenge ให้ทำก็คือ challenge สำหรับผู้ชนะอะไรนี่แหละผู้ชนะคือทุกครั้งที่เราเล่นแผนที่ไหนก็ได้แล้วเราชนะ1ครั้งมันจะให้ จี้ต้องบอกว่าให้ออฟจี้มานะ ก็ถือว่าเป็น status ที่ไม่ได้โกงเกินไป แต่มันก็เป็น status ที่สามารถเอาไปเล่นในเกมได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ถือว่าเป็น challenge ที่ค่อนข้างดีในการที่ควรทำนะครับ 4 วันก็อย่าพลาดนะครับ สามารถไปหาทำกันได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ